อาหาร นี่แหละ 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 นี่แหละ
หัว
พลอยพลอยค่ะ แฮปปี้
ยากอะ แพร
ทุกคนดูคาดหวัง
ไปลองดู
ท้องฟ้า
และวันนี้ Kazz Magazine อยู่กับน้องๆนักแสดงจากฝันรักห้วงนิทรา อ่าแนะนำตัวทีละคนหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ เฟย์กัญญาพัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เมยดาค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยน้อยรวินทีลาค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรเนรินยาค่ะ
อ่าวันนี้น้องๆทั้งสี่คนมาเยือนถึง Kazz มาถ่ายปกด้วยรู้สึกไงบ้างคะวันนี้ทั้งสี่คนมาถ่ายแบบ Kazz Magazine
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ใช่ก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่านี่ก็เป็นการถ่ายแบบขึ้นปกครั้งแรกด้วย แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนน่ารักมากแบบว่าเป็นกันเองมากๆทำให้พวกเราแบบว่าหายเครียดไปได้เลย
ใช่ก็เราก็ประสบการณ์น้อยแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากพี่ๆเยอะเลยค่ะในการโพสท่า
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็อันนี้มันเหมือนแบบครั้งแรกของพวกเราจริงๆเนี่ยก็แบบว่าโอ้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ลุคที่ออกมาของแต่ละคนก็คือสวยมากๆเลยค่ะ
แต่ละคนชอบลุคไหนกันบ้างวันนี้ มีสองลุคชอบลุคไหน
ก็ถ้าเป็นของแพรแพรแพรชอบลุคนี้ค่ะ ลุคนี้เลยก็คือแบบมันมันเป็นเหมือนตาม character ของตัวเองด้วย
ถูกค่ะเหมือนกันเลย ใจตรงกันชอบลุคนี้เหมือนกันค่ะ
ของเฟย์เฟย์ชอบลุคแรกค่ะ เป็นแบบ feel ลูกคุณหนูอะไรใจ
ตรง character ไหมคะ
ตรงมาก
ของเมย์เมย์ชอบลุคนี้เพราะว่าลุคแรกอ่ะเราจะเรียบร้อยไงแต่ความจริงเราแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เราอยากเป็นสาวแซ่บเราเรียบร้อยมาเยอะแล้วในซีรีส์เราก็เรียบร้อย วันนี้เราก็เลยแบบเออชอบอะไรแบบนี้เปิดๆหน่อย
กรอบกรอบข้อสอบแท้
เป็นแฟนพันธุ์แท้ซีรีส์ตัวเอง พร้อมไหม
พร้อม
ค่ะ เฮ้ยยังเฮ้ยโห
เรารีบอ่ะ
ข้อแรกณตอนนี้ใน ไอ จี Dream Girl Love มียอด following
โอ้
ทั้งหมดเท่าไหร่
แปดพัน
เจ็ดพัน
ประมาณล้านป่ะ
เฮ้ย
เก้า
แปดแปดหรือเก้า
แปด
แปดเก้า
แปด
น้อยไป
สิบสอง
ได้แล้วน้อยไป
สิบสี่
และสิบสี่เป็นคำ
คำตอบที่
เก่งอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ก็จะเป็นนักแสดงในซีรีส์ทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นค่ายด้วยของเราใช่ค่ะ
ต่อไปข้อที่สองใน Official Trailer ฝันรักห้วงนิทรามีความยาวทั้งหมดกี่นาที
สิบ
หก
แปด
แปด
สี่
ไหนคะ
สี่
รูปนี้รูปนี้อ่ะรูปนี้อ่า
Official
สี่นาทีสิบสองวิ
สี่นาทียี่สิบสองวิ
น้อยไป
สี่นาที
น้อยไป
ไม่สี่นาทีแล้วสี่นาทีถูกแต่ว่ากี่วิ
มากไป
สี่สิบหกสี่นาทีสี่สิบหก
เออเป๊เก่งมาก
เก่ง
และสี่นาทีสิบหกเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
อันนี้เหมือนเราสุ่มเลขเฉยๆ
ยากมาก
ยากมากแล้วแล้วคือแล้วคือปกเนี้ยมีหลายตัวในการที่เราได้ดูอ่ะ เยอะมากแล้วแบบโอ้โหโอเคค่ะ
มาต่อมาข้อสี่วันบวงสรวงซีรีส์ตรงกับวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร ปีอะไรคะ
สามสิบเมษา
หก
หกเจ็ด
บวงสรวงซีรีส์เหรอ
ใช่
อ๋อ นั่นมันเออ
สามเมษา
ปี
ปี
ปีนี้แหละ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
อ๋อสามสิบมาจากไหนอ่ะ
อ๋อแต่มันผ่านแล้วไง
ต่อไปข้อห้าฝันรักห้วงนิทราคำว่าฝันรักห้วงนิทรา มีตัวอักษรทั้งหมดกี่ตัวนับตัวที่ซ้ำด้วย
ไม่นับสลับนะลูก
อ๋อไม่นับสระ
A few moments later.
สิบเอ็ด
มากไป
สิบ
และสิบ
อ๋อสิบ
ถูกต้อง
เป็นนับสระอาอีกแล้ว
นั่งเขียนตรงขาเลยอะ
นับนับเสร็จแล้วเรามีคนตอบว่าอะไรอ่ะสิบเอ็ดแล้วพี่บอกว่าเยอะไป เอ้าเกิน
เอออ่ะข้อสุดท้ายสำหรับช่วงนี้แหละ
ฝันรักห้วงนิทรา on air วันไหนเวลากี่โมงทางช่องไหนบ้าง
วันที่แปด
วันพุธ
วันพุธเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ดูมือถือกดสามพัทหรือรับชมแบบ uncut ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ค่ะ
เกมนี้ต้องมีสติ
โอ้โหเมื่อกี้
หายไปหมด
หายไปหมดแล้ว
สติกลับมา ชื่อเกมว่า ปริศนาพยายาม
เกมปริศนาพยายางค์กติกาการเล่นเกม เกมนี้จะเป็นเกมใบ้คำจากประโยคหรือคำที่ทีมงานเตรียมมาให้ โดยต้องแบ่งเป็น สอง ฝ่ายคือ หนึ่ง คนใบ้ คนที่เหลือเป็นคนทาย โดยผู้ใบ้จะต้องเลือกหมายเลขที่ชอบ สอง หมายเลข ซึ่งเราจะให้คนใบ้เล่นทั้งหมด สอง รอบ และวิธีในการใบ้คือ พูดได้เพียงแค่ สาม ครั้ง ครั้งละ หนึ่ง พยางค์เท่านั้น หากใบ้เกินจะถูกหักคะแนน ส่วนผู้ทายจะต้องยกมือก่อนตอบ หากตอบได้ตั้งแต่ สอง พยางค์แรกจะได้รับ สอง คะแนนไป แต่หลังจาก สาม พยางค์จะได้เพียงแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้น ถ้าหากข้อนั้นไม่มีใครตอบได้ ผู้ใบ้จะถูกหักคะแนนนั่นเอง และคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดในเกมนี้จะถือว่าเป็นผู้แพ้ และถูกบทลงโทษของเราไป
มา พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
ไม่มีฉลากเราให้เลือกหมายเลขที่ชอบ
ว้าว
เราเลขสอง
เลขสองค่ะ
เลขสองอ่ะที่เหลือหลับตา อ่ะเข้าใจไหมลูกคำนี้รู้เหรอ
เข้าใจค่ะ
เพื่อนลืมตา
ลืมตา
พยางค์แรก
สัตว์
อ่าสัตว์พยางค์
อ่ะพยางค์ที่สอง
ปีก
นกเอาไม่ได้ต้องยกมือด้วย
เม
เอาไปก่อนมา
ผีเสื้อ
พลอยแมงปอ
และเป็นปอและตอบ
อ๋อต้องเป็นสามพยางค์
ใกล้ผีเสื้อเลย
ใกล้ผีเสื้อปีก
แมงปอ
พลอยเราได้สองคะแนนเลย
เย้
เข้าใจเนาะ
โอเคโอเค
ต่อไปเป็นรอบที่สองเลือกเลข
สิบสองค่ะ
โอเคเนาะ
อ่ะเพื่อนเพื่อนลืมตาค่ะ
หนึ่งพยางค์นะ
ขาว
เอาพยางค์ที่สอง
บน
พลอยก้อนเมฆค่ะ
เม
อ่ะเม
ไฟ
ชื่อเต็มๆของ
หลอดไฟ
และหลอดไฟ
นี่ไปเลยเพดาน
นี่สูงไป ถือให้ดีกว่า
เออจ้านี่นี่แต่สว่าง
สว่างไม่ได้เป็นสอง
หรือจะสัตว์
วาง
ต่อไปคนใบ้คนต่อไปคือ
มี
เม
อ่ะนะคะ
คนหลับตา มีเลือกเลขไหมคะ
เลขแปดค่ะ โห
ง่ายมากหรือเปล่า
อ่ะทุกคนลืมตา
พยางค์แรกคือ
หัว
พยางค์ที่สอง
กิฟพลอยค่ะ แฮปปี้
ผิด
อยากได้คะแนนเกิน
หูยากอะแพรที่คาดผม
และที่คาดผมเป็นคำตอบที่
ใช่ไหม
ไม่เกินแต่ว่าจะพูดซ้ำก็ไม่ได้เนาะเก่ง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 
อันนึงใช่ไหมคะ
มีอีกหนึ่งอ่ะทุกคนหลับตา
สี่ค่ะ ฮะทำไมมี react แปลกๆ โห
ทุกคนลืมตา
อ่ะ
ทำไม react อย่างนั้นอะ
พยางค์แรกคือ
สัตว์
สัตว์กว้างเกิน
โค้ง
ขออันที่สามเลยค่ะ
เอออันนี้ขออันที่สามเลย
อ่ะคนที่สามมา
ไอสัตว์ตัวเล็กอยู่ในไหน
ไม่น่ามันมีคำนั้น
ใช่มันมีอีก
พลอยตอบแล้วกันเฮ้ยหมาหนาม
เฮ้ยเก่งอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ ก็พอมันมีคำนั้นอยู่ในสถานที่มันต้องเป็นน้ำแล้วอ่ะ
โดนแย่งไปสอง
เย้โค้ง
โค้ง
ไม่ไม่ถูกอ่ะ
ตาแพร
พี่พลอย
น้องพลอยน้องพลอย
เหลือเบอร์อะไรบ้างนะคะ
เหลือหนึ่งสาม
เอาหนึ่งอันหนึ่ง
แล้วแอบลืมตานะ
โอ้โห
อ่ะทุกคนลืมตา
พยางค์แรกคือ
เรา ชื่อ
ขอลองตอบ
อ่าเหรอ
ฝันรักห้วงนิทรา
แล้ว
เกือบถูกแล้วอีกชื่อหนึ่ง
อิง เออ
Dream จี แอล
เก่งมากแล้วยกมือสิยกมือ
เฟไม่ตอบแล้ว
เฟมาเฟมานะต่อไปนะ
ให้เฟตอบดีกว่า
เออ
ข้อนี้ให้เฟตอบดีกว่า
อ่ะทุกคนหลับตาเลือกเลขอะไรคะเจ็ด
สามค่ะอ่า
คนลืมตา
พยางค์แรกคือ
บน ได้ไหมได้ไหมโหยากจัง อา
ฮะ ขออีกรอบ
อา
เฟเฟเฟ
เฟตอบเฟตอบ
ต่อไหมกาด
ฮะ
บนอากาศไง
ทุกคนดูคาดหวัง
ไม่ตอบ
ให้เฟตอบให้เฟตอบเร็ว เร็ว
เฟเฟเฟ
เฟเฟเฟลองดู
ท้องฟ้า
บนอากาศอะยาก
ก็บนอาก็เลยคิดว่าอาคาร อากาศ
ต่อไปต่อไป
พี่แพรค่ะ
อ่ะทุกคนหลับตาเหลือห้าหกเจ็ดเก้าแล้วก็สิบสิบเอ็ด
เก้าโห
อ่ะทุกคนลืมตา
โหยากอ่ะสามพยางค์เลยอ่ะ
พยางค์แรกคือ
อาหารเฮ้ยนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
โดนหักเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ให้อีกรอบใช่ไหม
อ่า
อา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 เมื่อกี้ที่หลุดไปนั่นแหละอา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 
ไปค่ะคำที่สองเลยค่ะ
พยางค์ที่สอง
น้ำยากจริง
เสียสละเลย
ยากยากจริงยากจริง
feel แบบต้มแกง
ลองดูสัก
ลองดูต้มหนึ่งอะ
สัก สักสักเออ เออ เออเฟเลยเอาเฟ
ต้มย้วย
ให้เต็มเอาให้เต็ม
ต้มยำกุ้ง
เออ
พี่
ถูกต้องใจอยากตอบต้มโคล้งอะไร
อยากแหวกเหรอ
เอามาอีก
ค่ะ
เหลือห้าหกเจ็ดสิบแล้วก็สิบเอ็ด
สิบเอ็ดค่ะ
Wow.
โอเคลืมตา
พยางค์แรกคือ
หวาน
พยางค์ที่สองมา
ขาว
ขาว
ข ขาวแล้วนะ
ไม่เวนึงเวนึงเขาน่าจะรู้เลยท่าเนี้ย
ง่าย หวานมันหวาน มันหวาน
ง่ายมาก
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
ขนมหวานที่มีกะทิ
ใช่ใช่
พลอยค่ะ
ลองดูลองดู
กล้วยบวชชี
อะไรอ่ะ คิดได้ไงอ่ะแต่พยายามคิดอยู่
เก่งเกิน
โอ้โห
ง่ายอะไรง่ายอ่ะ
ทำไมช่วยคิด
ปอกกล้วยเหรอ
เออใช่แบบง่ายๆแบบคำพ้องไงแบบ ง่ายๆแต่มันยากมากรวมคะแนนใคร เอาไม่รวมเลย
คิดว่าใครแพ้
แพ้ค่ะ
หรอพี่แพรไม่ตอบเหรอ
ก็แพ้ได้สองคะแนนแล้วแพ้เหลือหักเหลือหนึ่งคะแนน แล้วส่วนน้องๆก็คือได้ตอบได้อย่างน้อยก็สตาร์ทกันมาสองสองสองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยวิเคราะห์เก่งอันนี้เก่ง
ไม่ก็แพ้ตอบได้ข้อเดียวแล้วโดนหักไงก็เหลือแค่หนึ่ง
เดี๋ยวเพื่อความตื่นเต้นให้ฝากผลงานก่อนดีกว่า
โอ้โห
ฝากซีรีส์ฝันรักห้วงนิทราของพวกเราด้วยนะคะ จะ on air ทุกวันพุธเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าค่ะ
ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ดูมือถือกด สามพัทนะคะ หรือว่ารับชมแบบ uncut เนี่ยได้ที่ YouTube Idol Factory Official ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามด้วยนะคะ Dream G L I D F ค่ะ
ซีรีส์ฝันรักห้วงนิทราเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพวกเรานะคะ ฝากติดตามกันเยอะๆนะคะ
และคนแพ้สำหรับเกมนี้ได้แก่
แทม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 
น้องแพ้ค่ะ เล่นมาตั้งนานเพราะเราพลาดตรงพยางค์
ใช่ นี่นี่แหละมันคือ
พี่แพร
อาหาร
อ่ะเดี๋ยวให้คนที่ชนะสามคนตกลงกันว่าจะให้พี่แพร
ทำอะไร
หน้า
อ๋อ
แล้วพี่แพรต้องทำหน้าแบบนั้นแล้วฝากผลงาน
พี่เอง
อยากจะ create ท่าเขาก็ได้นะเสียงยังไงน้ำเสียงยังไง
มันอยู่บนโซเชียลนะ
เอาลิ้นแตะจมูก
ส่งไว้ก่อน
ถ้าได้นะมือ
ให้เต้นไปด้วยฝากไปด้วย
อะไรนะ
ให้เต้นเต้นโจ๊ะโจ๊ะ
อ้าว
เออ
เราฝากไปด้วย
เขาชอบเต้น
โจ๊ะโจ๊ะเขาชอบเต้น
ขอยิ้มหวานๆด้วยนะ ยิ้มหวานๆ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
แต่เต้นโจ๊ะ
เสียงแบบไหนนะเสียงน้ำเสียงหนึ่งสองสาม
เสียงเหมือน
น้ำเสียงเหมือน
ทายกอ่ะ
โอ้โหอันไหนเดี๋ยวซิมเปิลอาทิเช่นแบบ
เอาละครับทุกคน
โจ๊ะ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 กับพี่น้ำ
ภาพได้ไหมอะเดี๋ยวทำปากตาม
ไม่ได้
ไม่ได้
เอาไปเลยพี่แพรทำได้ เอาใหม่มีสามอันยิ้มแล้วก็เสียงเป็นโคศกแล้วก็เต้นโจโตะไปด้วย
เต้นด้วย
อ่ะได้
ห้าสี่สามสอง
ซีรีส์ฝันรักห้วงนิทราด้วยนะครับ
ยิ้มด้วยยิ้มยิ้ม
ออนทุกวันพุธสี่ทุ่มสี่สิบห้าทางช่องสามกดสามสิบสามหรือว่าดู
ถือกดสามพัน
หรือดูแบบ uncut ได้ที่ YouTube Idol Factory Official
อยากแพ้
อันนี้เขาอยากแพ้ดูทรงละ
ถึงเกิน
และนี่คือจากฝันรักของ
เย้ สวัสดีค่ะ